Audio Jungle. Audio Jungle.
เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขหนักหนา อะไรดีๆก็มีเข้ามากันทั่วหน้ามันช่างดีจริงพอตาไม่ย้ายสุขใจทุกสิ่งเงินฝากดีจริงฝากดีทวีโชค มีใช้มีออมมันช่างสุขี ดอกเบี้ยยังมีเงินฝากครบครัน เงินฝากเล่มแดงเชิญมีไว้ทุกท่านรีบฝากเร็วพลันที่ธ.ก.ส.ทุกแห่ง
รางวัลพิเศษ
ใช่แล้วครับ
ทุกๆปีเลยนะคะทุกๆรอบ
สาขาขอนแก่นของเรามียอดเงินฝากจำนวนมาก
ครับสำหรับผู้โชคดีนะครับ ชื่อนางสมัยสุพรรณนะครับ
เอาละครับ เราได้ผู้โชคดีกันมาแล้วนะครับ คือนางสมัยสุพรรณสำหรับรางวัลพิเศษสาขาขอนแก่นนะครับ
ขอบพระคุณท่าน
วันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2564 ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น สำนักงาน ธ.ก.ส.จังหวัดขอนแก่น จัดงานการจับรางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ครั้งที่ 1/2564 โดยนายจิรวัฒน์ โลหะ ผู้อำนวยการสำนักงาน ธ.ก.ส.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายมงคล หาวิธี นางสุรีย์พร จริงจิตร และนายอำนาจ มณีรัตน์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงาน ธ.ก.ส.จังหวัดขอนแก่น นำผู้จัดการสาขาและพนักงานร่วมต้อนรับนายวรทัศน์ ธุลีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน พร้อมด้วยนายประจักษ์ ไชยกิจ นายอำเภอบ้านไผ่ หัวหน้าส่วนราชการ และตัวแทนลูกค้า ธ.ก.ส.ร่วมมอบโชคให้กับลูกค้าผู้ฝากเงินของ ธ.ก.ส.ในจังหวัดขอนแก่น
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดขอนแก่นณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ด้านนายจิรวัฒน์ โลหะ ผู้อำนวยการสำนักงาน ธ.ก.ส.จังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งด้านเงินฝากของธนาคาร เป็นเงินฝากประเภทมีรางวัล ฝากง่ายๆ พร้อมรับสิทธิ์ลุ้นรางวัลมากมาย โดยออมเงินครบทุก 2,000 บาท และฝากติดต่อกัน 3 เดือน จะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัล ยิ่งฝากมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก ซึ่งผู้ฝากจะได้รับทั้งดอกเบี้ย และยังมีโอกาสลุ้นรางวัล เป็นสิ่งของมีค่ามากมาย อาทิ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ ทองคำ โดยจะทำการจับรางวัลมอบโชค ในระดับจังหวัดปีละ 2 ครั้ง และระดับประเทศปีละ 1 ครั้ง ซึ่งจังหวัดขอนแก่นมีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคจำนวน 549,637 บัญชี จำนวนเงินฝาก 9,179 ล้านบาท จำนวนบัตรลูกค้าผู้มีสิทธิ์ 7,677,879 บัตร โดยธนาคารได้ดำเนินการจับรางวัลที่ 2 3 4 และ 5 ก่อน และจับรางวัลที่ 1 เป็นรถยนต์จำนวน 6 รางวัล รวมมูลค่ารางวัลกว่า 13 ล้านบาท
ค่ะดิฉันขออนุญาตนับถอยหลังเพื่อทำการจับรางวัลสำหรับผู้โชคดีของสาขามัญจาคีรีค่ะ 5 4 3 2 1 ค่ะ
เราจะขออนุญาตท่านแขก
ค่ะ และผู้โชคดีที่ได้รับรถยนต์มิตซูบิชิแอทราจของสาขามัญจาคีรี ได้แก่
คุณเสวต บุญทศค่ะ
ค่ะเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เจ้าของบัญชีผู้โชคดีสาขามัญจาคีรีเป็นบัญชีเพื่อคนพิการนายเสวตบุญทศค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชค
4 3 2 1 ค่ะ รายชื่อผู้โชคดีจะเป็นใครนะคะใจอยากจะให้ทั้งหมดที่อยู่ในกระชอนแต่เรามีรถแค่คันเดียวนะคะ
เราได้มาแล้วนะครับรายชื่อผู้โชคดีจะเป็นใครครับ
ค่ะและผู้โชคดีได้รับรถยนต์มิตซูบิชิแอทราจของสาขาหนองเรือได้แก่
คุณทิพย์ทองศักดิ์ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ท่านผู้จัดการเป็นผู้รับมอบกุญแจนะคะ ค่ะ
ครับ
ต้องเพราะว่าต้องนำส่งให้กับลูกค้าผู้โชคดีของสาขาหนองเรือค่ะ 5 4 3 2 1 ค่ะ กระชอนของเรามีประสิทธิภาพมากนะคะในการจับรางวัลนะคะและผู้โชคดีที่ได้รับรถยนต์มิตซูบิชิอัทราของสาขาเขาสวนกวางได้แก่
ขอแสดงความยินดีกับนางสาวมิ่งขวัญแสงทาค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับผู้โชคดีและท่านผู้จัดการเป็นตัวแทนรับมอบกุญแจนะคะเพื่อส่งมอบ 4 3 2 1 ค่ะ ค่ะ รายชื่อผู้โชคดี ที่ได้รับรถยนต์มิตซูบิชิอัทรา ของสาขา <laughs> สาขาหนองกุงน้ำพองได้แก่
ครับคุณออนอนงนะครับทองแพงนะครับ
เสียงปรบมือดังๆสำหรับผู้โชคดีด้วยค่ะ ท่านผู้จัดการรับมอบกุญแจนะคะ ดวงจะต้องดีจริงๆนะคะ ถึงจะได้รางวัลนี้ไปนะคะ ขอบพระคุณ 5 4 3 2 1 ค่ะ ได้ไหมคะท่าน ใช้มือจับเลยนะคะที่อยู่เราขอเพียงหนึ่งเดียว หากระนวลที่ได้รับรถยนต์มิตซูบิชิแอทราได้แก่
นางสาวหนูพันธ์ พุทธมนต์สิงห์
เสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ยินดีด้วยและท่าน ค่ะขอบพระคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างและเมื่อพร้อมแล้วดิฉันขออนุญาตให้สัญญาณ 5 4 3 2 1 สำหรับผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลรถยนต์มิตซูบิชิแอทราประจำสาขาอุบลรัฐได้แก่
นาง ปณิดา เมือง หนอง
คุณปานิดาเมืองหนองนะคะยินดีด้วยค่ะ เรียนเชิญท่านผู้จัดการสาขาเป็นผู้รับมอบ
เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขหนักหนา อะไรดีๆก็มีเข้ามากันทั่วหน้ามันช่างดีจริงพอตาแม่ยายสุขใจทุกสิ่งเงินฝากดีจริงฝากดีทวีโชคมีใช้มีออมมันช่างสุขี ดอกเบี้ยยังมีเงินฝากครบครัน เงินฝากเล่มแดงเชิญมีไว้ทุกท่านรีบฝากเร็วพลันที่ธ.ก.ส.ทุกแห่ง เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขหนักหนา
Audio Jungle. Audio Jungle.